โอ้โห และขอเรียนเชิญคุณริทเดอะสตาร์บนเวที เรียนเชิญค่ะ ตายแฟนคลับดุที่สุดแล้วค่ะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวได้ใกล้ชิดนะคะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่เราสัญญากันไว้นะคะแฟนคลับขอความร่วมมือด้วย และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณริทรวมถึงผู้บริหารของเราทุกๆท่านจะไปเดินทูภายในนะคะเมโทรไนน์แห่งนี้แฟนคลับเตรียมตัวต้อนรับรวมถึงร้านค้าต่างๆลูกค้าด้านในเตรียมตัวต้อนรับพวกเราได้เลยนะคะเราจะไปประชาสัมพันธ์โครงการในวันนี้ค่ะวันนี้ถือว่าเปิดโครงการเป็นวันแรกด้วย อ่าและต่อไปค่ะนะคะขอเชิญเหล่าขบวนทูปของเรานะคะพริตตี้สาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ อ่าเชิญบนเวทีเลยค่ะอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะมีการทูบด้านในนะคะอ่าตอนนี้ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเก็บภาพนะคะผู้บริหารแล้วก็คุณริทเดอะสตาร์ไปก่อนพลางๆได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเหล่าขบวนทูปจะขึ้นมาบนเวทีด้วย อย่าลืมนะคะว่าใครอยากจะไปเที่ยวฟรีทั่วไทยนะคะชีวิตดีๆกับแคมเปญในครั้งนี้ เพียงแค่ช้อปปิ้งนะคะใน metro mall ของเรานะคะทั้งห้าสถานีห้าสาขา แล้วก็นะคะทุกๆสองร้อยบาทจะได้คูปองในการร่วมลุ้นรางวัลค่ะนะคะซึ่งแคมเปญนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้ค่ะ และพิเศษสุดนะคะเฉพาะที่เมโทรไนน์แห่งนี้ เราจับรางวัลแจกทุกวันนะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะนะคะวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะส่วนสาขาอื่นๆนะคะอีกสี่สถานีไว้รอลุ้นผู้โชคดีได้นะคะพร้อมกันค่ะวันที่หกพฤษภาคมนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะโรงแรมต่างๆนะคะที่มาร่วมแคมเปญในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเอ่อโรงแรมยายานะคะหัวหินค่ะกินเนอรี่รีสอร์ทเขาใหญ่เฟลิกริเวอร์แควร์นะคะกาญจนบุรีค่ะเดอะเดวาเกาะช้างจังหวัดตราดแล้วก็ทีซิกไฟโฮเทลพัทยาค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารนะคะรวมถึงคุณริทเดอะสตาร์ค่ะวันนี้มาเรียกเสียงกรี๊ดกร๊าดจากแฟนคลับได้พอสมควรเลยขอเสียงแฟนคลับหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ย โอ้ยรอยสองไม่ได้ขอขอบพระคุณค่ะขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ เอาละค่ะและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวผู้บริหารของเรานะคะรวมถึงคุณริทเดอะสตาร์ค่ะยังไม่ไปไหนลงไปเตรียมตัวด้านล่างค่ะนะคะเพื่อที่จะทำขบวนเอ่อทำการฟู้ดนะคะมอบความสุขให้กับทุกท่านนะคะที่มาช้อปปิ้งนะคะและตอนนี้คุณสมบัติตีวิศวเวชผู้บริหารของเรา